โอเคนะครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่อยากจะสร้างรายได้นะครับเข้า True Money Wallet จากการเล่นเกมเนาะแอปนี้แอดก็แนะนำเลยนะครับในส่วนของการทำงานนะครับก็จะเป็นการที่เราแตะหน้าจอเลื่อนหน้าจอซ้ายขวาประมาณนี้นะครับยิงศัตรู หลังจากที่เรายิงเสร็จนะครับเราก็จะได้รับในส่วนของเหรียญมาแล้วก็นำเหรียญที่เราได้นะครับไปแลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet ได้นะครับในส่วนของแอปนี้ใครที่ยังไม่ทำการดาวน์โหลดหรือติดตั้งสามารถดาวน์โหลดแอปได้ตามแอดเลยนะครับ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับก็จะมีคำว่าลิงก์ดาวน์โหลดเนาะกดคลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับ หลังจากคลิกเข้ามานะครับมันก็จะพาเพื่อนนะครับเด้งเข้าไปหน้าต่างเมนูการดาวน์โหลดเนาะเรากดติดตั้งในขณะนี้ได้เลยนะครับ หลังจากกดไปนะครับก็มาติดตั้งในส่วนตัวแอปอะไรให้เรียบร้อยนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จกดเปิดได้เลยนะครับ หลังจากที่กดเปิดเข้ามาเนาะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ทำการเลือกลงทะเบียนนะครับสามารถเลือกลงทะเบียนด้วย Facebook หรือว่า Google ให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เลือกลงทะเบียนเสร็จนะครับเดี๋ยวมันก็จะพาเรานะครับเด้งเข้าไปหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นตัวรูปคนมุมบนขวานะครับใครที่ยังไม่ทำการกรอกก็สามารถนำโค้ดที่อยู่ใต้คลิปนะครับไปกรอกได้ซึ่งโค้ดก็จะเป็น 68140448 นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับถ้าเกิดแอดมินพูดผิดต้องขออภัยด้วยเนาะอ่ะโอเคนะครับในส่วนของใครที่ อยากจะทำเงินนะครับเราก็มาเล่นเกมได้เลยเนาะซึ่งการเล่นนะครับก็จะเป็นการที่เราแตะนะครับแล้วก็เลื่อนหน้าจอซ้ายขวาประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของการทำงานหลักๆ มีประมาณนี้นะครับ ก็คือหากเราผ่านนะครับเราก็จะได้รับเหรียญมานะครับ เดี๋ยวแอดจะลองเล่นให้ดูแล้วกันนะว่าจบตาหนึ่งนะครับเราจะได้แต้มเท่าไหร่หรือว่ากี่เหรียญนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูนะว่าแอดเล่นตาหนึ่งนะครับได้เงินเท่าไหร่นะครับก็คือได้มา 3,000 เหรียญนะครับเดี๋ยวไปดูนะว่า 3,000 เหรียญของแอดเนี่ยเป็นเงินกี่บาทนะครับ กดไปที่เหรียญของเรานะครับตอนนี้แอดมี 3,000 เหรียญนะครับสามารถแลกเงินได้ 4 บาทนะครับเกือบจะ 5 บาทเลยเนาะ ก็เหรียญตัวนี้นะครับก็สามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินเข้า True Money Wallet ได้นะครับซึ่งแอดเล่นแค่ตาเดียวเนี่ยก็ได้มาเกือบจะ 4 บาทนะครับเกือบจะ 5 บาทเนาะก็ประมาณนี้นะครับเราก็เล่นไปเรื่อยๆได้นะครับในส่วนแอปนี้การทำงานหลักๆ ก็จะเป็นการที่เราเก็บสะสมเลเวลนะครับเล่นไปเรื่อยๆนะครับนำเหรียญที่เราได้จากการเล่นเกมนะครับมาทำการ กดแลกนะครับแล้วก็เงินก็จะอยู่ใน ATM เราสามารถมากดท้ายเลขนะครับแล้วก็รับเงินทั้งหมดนะครับใน ATM ไปได้เลยนะครับ ในส่วนของการทำงานหลักๆ มีประมาณนี้นะครับก็ส่วนใครที่ยังแลกในส่วนของเงินไม่ได้นะครับต้องมาอัปเกรดให้มันเป็น max ก่อนเนาะก็คืออัปเกรดนะครับให้มันเป็นเลเวล20 แล้วก็เลเวล10นะครับเพื่อที่จะถอนเหรียญนะครับที่เราได้จากการเล่นเกมเข้าในส่วนของ ATM เนาะ การทำงานหลักๆ มีประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะได้แต้มเพิ่มเติมนะครับก็มาทำภารกิจประจำวันนะครับก็คืองานประจำวันเนาะเรากดเข้าไปนะครับก็จะมีการดูโฆษณานะครับ5 ครั้งนะครับเล่นวิดีโอสะสมครบ 10 ครั้งนะครับแล้วก็ผ่านระดับ 10เนาะตอนนี้จะได้รับ เงินรายละเอียดหรือว่าเหรียญตามนี้เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของงานประจำวันเนาะสามารถมากดทำมากดรับได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะสร้างรายได้นะครับครั้งละ10 บาท 20 บาทนะครับจนถึง 100ถึง200 บาทนะครับแอปนี้แอดก็แนะนำเลยนะครับตัวนี้ก็ลองเข้ามาเล่นกันดูก็ได้นะครับในส่วนของสายฟรีส่วนใครที่เป็นสายชวนเพื่อนนะครับตัวนี้ผมก็แนะนำในส่วนของการชวนเพื่อนเพราะว่าตัวนี้นะครับจะได้รับ 6,500 เหรียญนะครับแล้วก็เงินอีก 30 แบงค์แดงเนาะก็คือ 30 แบงค์แดงตัวนี้นะครับจะยังไม่สามารถแลกได้เนาะเราต้องไปทำภารกิจเพิ่มเติมนะครับถึงจะสามารถแลกได้เนาะ อ่ะในส่วนของใครที่มีรหัสคำเชิญนะครับของแอดก็จะเป็น 68140448 นะครับแล้วก็ฝากด้วยสามารถแลกเปลี่ยนในส่วนของรหัสเชิญกันได้นะครับส่วนใครที่อยากจะแชร์เป็นลิงก์นะครับสามารถคัดลอกเนื้อหาแล้วก็นำมาวางใต้คลิปหรือว่าจะส่งไปตามกลุ่ม Facebook กลุ่มสอนหาเงินอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับตัวนี้ก็แนะนำสำหรับใครที่เป็นสายชวนเพื่อนนะครับ สำหรับในส่วนของ การเชิญก็จะมีประมาณนี้นะครับใครที่เป็นสายชวนเพื่อนลองมาเล่นกันดูเนาะเพราะว่าจะได้เหรียญค่อนข้างที่จะเยอะเนาะส่วนใครที่ เล่นไปแล้วนะครับเลเวลสูงๆเนี่ยแล้วก็จะสามารถปลดล็อกในส่วนของ ATM ตัวนี้ได้เราก็สามารถนำเงินนับที่อยู่ใน ATM ตัวนี้ไปแลกไปถอนได้นะครับก็คือเราก็เดาเลขไปเรื่อยๆเนาะ เหลือไว้ช่องหนึ่งนะครับแล้วเราก็มาทายนะครับว่า เลขช่องสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเลขอะไรหากเราทายถูกนะครับเราก็จะได้รับเงินทั้งหมดที่เราสะสมมาจากการเล่นเกมนะครับในแต่ละเลเวลเนาะก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการอัปเดตล่าสุดแอปนี้ยังจ่ายถอนได้ปกตินะครับในส่วนของแอปนี้ดังมากๆนะครับในต่างประเทศเนาะแต่ว่าในไทยเนี่ย อาจจะยังไม่ค่อยดาวน์โหลดเยอะเท่าไหร่นะครับก็คือต้องบอกว่าแอปนี้ดังมากๆเลยเนาะใครที่อยากจะเล่นนะครับเกมแล้วได้รับในส่วนของเหรียญนะครับนำไปแลกเหรียญนำเหรียญไปแลกเป็นเงินนะครับตัวนี้ก็แอดก็แนะนำเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของอัปเดตล่าสุดก็มีประมาณนี้นะครับก็ฝากเริ่มไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับ